สวัสดีก้มสวัสดีครับเพื่อนๆทักทายอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับการมีความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของต้นไม้ นะครับแล้วก็ในเรื่องของดิน ในเรื่องของระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยมันมีความสำคัญนะครับเพราะว่า เราทำเกษตรแบบธรรมชาตินะครับเราไม่ได้เอา เคมีเข้ามานะครับการเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้การทำเกษตรของอินทรีย์ของเรานั้นอยู่รอดนะครับหรือว่าอยู่ไม่รอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สำคัญมากนะครับสำหรับ คนที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับความรู้ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็เล่มนี้นะครับผม ได้มาจาก การเข้าร่วมอบรมนะครับ ของคุณโชโอกะ นะฮะเนี่ยเป็นหนังสือ ที่ผมไปอบรมแล้วก็ได้ เขาทำ ขายด้วยนะครับเล่มนี้ก็จะมีขายที่ อะไรนะ C1 นะฮะ B2S นะครับหรือว่าหนังสือชั้นนำทั่วไปแล้วก็ทางออนไลน์ก็มีนะฮะเป็นหนังสือที่ดีนะครับอันนี้ผมได้มาจาก การเข้าร่วมอบรมนะก็มีลายเซ็นของ คุณโชกะด้วยนะฮะ คร่าวๆนะครับคุณโชกะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามา ทำเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นคน เป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์นะครับ มีสำนักงานอยู่ในไทยจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ ขายทั่วโลกนะฮะทีนี้เขาก็ลาออกนะฮะแล้วก็มาทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เรื่องราวของคุณโชกะเนี่ยผมทำไว้ในวิดีโอที่แล้วนะครับเพื่อสามารถตามไปอ่านได้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวคร่าวๆนะครับผมจะบอกว่า หนังสือนี้ มันบอกถึงอะไรบ้างนะครับหลักๆเนี่ยเขาจะบอกถึง ที่มาที่ไปนะครับของ จุดเริ่มต้นนะฮะในการใช้สารเคมี นะครับในโลกของการเกษตรเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง เริ่มต้นที่ไหนใครเป็นคนเริ่มนะฮะแล้วก็ ผลกระทบระยะยาวเนี่ยนะฮะมันจะทำให้โลกนะครับหรือว่าให้คนนั้น เป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเรามัวแต่ใช้สารเคมี นะฮะเนี่ย ก็ผมอ่านมาหลายรอบแล้วนะครับ อ่านเพื่ออะไรอ่านเพื่อเรียนรู้หนึ่งแล้วก็อ่านเพื่อเอาไปใช้นะฮะ แล้วก็บอกที่มาที่ไปแล้วก็บอกเรื่อง ตลาดของเกษตรอินทรีย์เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับการตั้งราคาสินค้าเกษตรอินทรีย์เนี่ย เราจะต้องตั้งยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงการบริหารจัดการฟาร์ม การทำปุ๋ยอินทรีย์สูตรต่างๆนะฮะการทำ น้ำหมักนะครับ เพื่อไล่แมลงเนี่ยทำยังไง บอกไว้แบบครบวงจรนะครับ แล้วก็จะบอกด้วยว่า เขาเนี่ย เริ่มยังไงนะครับใช้ระยะเวลา นาน เท่าไหร่แล้วนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จ จนถึงทุกวันนี้ นะครับฟาร์มของเขาเนี่ยอยู่ที่ อำเภอปากช่องนะครับนครราชสีมานะฮะชื่อว่าฟาร์ม Harmony Life Organic นะครับผมก็ถ่ายวิดีโอลงแล้วนะฮะรายละเอียดที่เราไปอบรมมันก่อน ก็ไปดูได้นะครับในคลิปก่อนหน้านะฮะเดี๋ยวผมจะแขวนลิงก์เอาไว้นะครับในวิดีโอนี้นะฮะ ก็วันนั้นผมไป2วัน นะครับไปอบรมเขาก็ได้สอนนะก็คือเขาเป็นคนญี่ปุ่น คุยภาษาไทยได้นิดหน่อยนะฮะเวลาอบรมเนี่ยก็จะมีล่าม มาแปลให้ นะฮะ ก็น่ารักนะครับแกเป็นคนใจดีนะฮะ เป็น คนญี่ปุ่นที่ใจดีมากนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูว่าในนี้เขามีเรื่องอะไรบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆจะไปลองหาอ่านดูเดี๋ยวผม เอาสารบัญให้ดู นะครับก็สารบัญเนี่ยมัน จะทำให้เรารู้ว่าเนื้อหาข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มต้นบทที่1นะครับลงมือทำเกษตรอินทรีย์ที่เขาใหญ่ นะเขาจะบอกว่า ทำไมเขาถึงเลือกที่ตรงนั้นนะเนี่ยเขาใหญ่ดินแดนสวรรค์ที่ยังคงเป็นธรรมชาตินะครับ เหตุใดยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมีจึงก่อปัญหาก็จะอธิบายในหนังสือนี้นะฮะ จากพนักงานบริษัทผันตัวเป็นเกษตรกรนะครับเมื่อก่อนเขาเป็นพนักงาน บริษัทนะครับของญี่ปุ่นนะฮะจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์ นะฮะแล้วก็ ลาออกมานะครับแล้วก็มาทำเกษตรอินทรีย์เต็มตัวนะครับ ให้ความสำคัญกับน้ำอันนี้เขาจะบอกถึงการ จัดการแหล่งน้ำนะครับในช่วงแรกๆนะครับที่เขาได้มาทำเกษตรที่ฟาร์มของเขาเนี่ย นะฮะ เขาจัดการเรื่องน้ำยังไงวางแผนยังไง นะของเขาที่ของเขาเนี่ย70 ไร่นะครับการจัดการน้ำก็เป็นระบบมาก นะ แล้วก็ความท้าทายของการทำเกษตรอินทรีย์นะเนี่ยเขาจะบอกถึงความท้าทายว่า ต้องผ่านเรื่องอะไรบ้างนะครับกว่าจะได้จนทุกวันนี้นะฮะแล้วก็บทที่2นะครับจุดเริ่มต้น ทำเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยนะครับเนี่ยก็เริ่มมายังไง การวางแผนพัฒนาที่ดินและสวนเกษตรนะครับก็จะบอกว่าเขาที่ดินแรกๆเป็นยังไงนะครับเขาทำยังไงถึงให้มันดีขึ้น นะแล้วก็วางผังวางโซนกันยังไง นะครับเขาก็จะบอกนะฮะ น้ำเพื่อการเพาะปลูกสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์นะครับเขาจะบอกว่าต้องน้ำต้องเป็นแบบไหน ถึงจะทำเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะมีมาตรฐานอยู่นะครับว่าน้ำจะต้อง เป็นยังไงบ้างต้องไม่ผ่านอะไรมาต้องเป็นน้ำชนิดไหนนะฮะก็จะมีหลักเกณฑ์ตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าฟาร์มเขาเนี่ยก็จะเป็นฟาร์มที่ได้รับมาตรฐาน roganic นะฮะจากทั่วโลก นะฮะหลายๆใบนะครับก็จะมีมาตรฐานควบคุมอยู่นะฮะ อีกเรื่องคือเขาส่งออกด้วยนะครับมาตรฐานก็เลยต้องสูงหน่อยนะฮะ การสร้างโรงงานในฟาร์มนะครับในฟาร์มเขาเนี่ยก็จะมีโรงงานแปรรูปด้วยนะครับวันก่อนที่ผมไปก็จะเห็น เขาเน้นก็คือผลิตปุ๊บเนี่ยแปรรูปในฟาร์ม เลยนะครับแล้วก็เขาจะมี shop อยู่ที่สุขุมวิทกรุงเทพ สองที่ที่เขา ทำการ แปรรูปแล้วก็ทำการจำหน่ายแล้วก็ส่งออก แปรรูปที่ฟาร์มก็จะเป็นการแปรรูปในเรื่องของการทำ น้ำเอนไซม์นะครับสำหรับดื่มนะแล้วก็การแปรรูปเบื้องต้นของ ใบโมโรฮิยะนะฮะเพื่อที่จะทำเป็นเส้นบะหมี่ นะครับแล้วก็สมุนไพรต่างๆนะครับเขาก็จะมีการแปรรูปที่โรงงานของเขาด้วยนะฮะ การจ้างแรงงานในท้องถิ่นนะครับเขาจะใช้คนท้องถิ่น 100% เลยนะครับในการทำงานอยู่กับเขามาอยู่ตั้งแต่แรกนะครับ20 กว่าปีก็เป็นแรงงานคนเดิมแสดงว่าเขาดูแลดีมากนะครับ ความทุกข์ทรมานของเกษตรกรไทย บทที่3นะครับ ปลูกผักสุขภาพดีที่อุดมด้วยพลังชีวิตนะครับ เนี่ยเขาจะบอกถึงผลกระทบจากการผลิตหรือบริโภคและทิ้งเป็นจำนวนมากนะฮะ ก็จากการผลิตปกตินะครับแบบเคมีเนี่ยนะครับเราจะเน้นผลิตเยอะๆนะฮะเพื่อให้ได้ราคาเพื่อให้ได้ปริมาณนะครับแต่อินทรีย์ไม่ใช่นะครับเขาจะเน้นผลิตสินค้าคุณภาพนะครับ ปริมาณน้อยนะครับแต่ราคาดี มันทดแทนกันได้นะครับ สร้างสังคมที่ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ roganic คืออะไรนะครับ อะไรคือ roganic การที่จะเป็น roganic นั้นต้องเป็นยังไงนะครับก็จะบอกในหนังสือนี้นะครับ ความท้าทายเมื่อเริ่มทำเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยนะครับก็ ช่วงแรกที่เขาทำเขาเริ่มจากศูนย์นะครับเขาไม่ได้มีความรู้จากที่ไหนมาก่อนมาเริ่มจากศูนย์ ก็ช่วงแรกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันยากนะครับในการหาข้อมูลเพราะว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับส่วนใหญ่ถ้าไปหาตามมหาลัยก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง การใช้สารเคมีทำยังไงอะไรพวกเนี้ยนะครับการทำเกษตรอินทรีย์ ยังไม่มีนะครับบางข้อมูลเขาจะต้องไปขอจากญี่ปุ่นนะครับเพื่อเอามาใช้นะครับ ปุ๋ยที่ทำให้ผืนดินอุดมสมบูรณ์นะครับปุ๋ยเป็นยังไงบ้างมี อะไรบ้างนะครับก็จะบอกนะครับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ใช้ปรับสภาพดิน และใช้ปุ๋ยให้ดีขึ้นนะครับที่ของเขาเนี่ยจะใช้ EM เป็นหลักๆเลยนะครับในการใช้ ในดินในการพ่นในการอะไร นะฮะเพราะว่า EM เนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ที่มนุษย์เนี่ยนะครับได้เขาเรียกว่าอะไร เอามา ทำให้มันดีขึ้นนะครับเป็นการเอาจุลินทรีย์2ตัวเนี่ย นะฮะจุลินทรีย์ที่อยู่ จุลินทรีย์มันจะมี2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มที่ใช้อากาศ เพื่อที่จะทำการย่อยนะครับกับกลุ่มที่ไม่ใช้อากาศนะครับ เพื่อที่ทำการย่อยของเสียนะครับก็จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่อยู่ใต้ดินทีนี้เนี่ย พอ เป็น EM แล้วเนี่ยนะครับ คุณฮิกะนะครับ นักวิจัยชาวญี่ปุ่นนะครับก็ได้เอาจุลินทรีย์2ตัวนี้เนี่ยมาอยู่ด้วยกัน นะครับก็เลยกลายเป็น EM ออกมานะฮะก็นิยมใช้นะครับเป็นจุลินทรีย์ที่มนุษย์เนี่ย มาเขาเรียกว่าอะไร เอาจุลินทรีย์2ชนิดมาอยู่ด้วยกันเวลาเราใช้เนี่ยเราสามารถที่จะ ย่อยนะครับปุ๋ยของเราทั้งปุ๋ยที่มันอยู่บนพื้นดิน ที่มันมีอากาศเข้าถึงนะฮะแล้วก็ กับ ส่วนที่มันอากาศเข้าไม่ถึงจุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะเข้าไปทำงานได้นะฮะ แล้วก็ พลิกดินนะฮะและการไถกลบวัชพืชทำให้ดินแย่ลงนะครับเป็นยังไงนะครับเรื่องของการไถการกลบเนี่ย นะทำไมถึงเขาไม่สนับสนุนให้ทำนะฮะ เป็นยังไงนะครับเพราะอะไร นะฮะในนี้ก็จะบอกนะครับทำเกษตรอินทรีย์ด้วยวัชพืช เนี่ย แล้วก็ บทบาทและหน้าที่ของแมลง เนี่ยเรื่องของแมลงระบบนิเวศของแมลงเป็นยังไง นะครับการแมลงนิสัยของเขาเป็นยังไงเขาจะบอกบทนะครับ ปฏิรูปธุรกิจเกษตรแบบใหม่ ปฏิรูปยังไงนะครับ แล้วก็เหตุผลการตั้งสถาบันวิจัยฟาร์ม harmonylife นะฮะก็จะบอกว่าเหตุผลทำไมเขาถึงทำฟาร์มแล้วก็ทำการวิจัยด้วยนะครับความเข้าใจกับการแพร่หลายของ roganic ปัจจุบันนี้ roganic การทำฟาร์มเกษตร roganic เนี่ยเป็นที่นิยม นะครับเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะฮะก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ก็จะมีจากต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้นะครับเช่นที่เขาบอกก็จะมีจากอินเดีย นะครับที่เขาได้ไปให้ความรู้นะฮะ การทำเกษตรโดยใช้จุดแข็งของสมุนไพรนะฮะเนี่ย เปิดประตูสู่ตลาดด้วยตัวเองนะครับก็จะบอกวิธีการที่เขาออกไปสู่ตลาดเนี่ยเขาทำยังไงนะครับคือสินค้าของเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ในประเทศนะครับ คือหลักๆนะครับสินค้าที่เป็นสินค้าสดเนี่ยเขาก็จะเอาไปขายที่ช็อปนะครับของเขาอยู่ที่สุขุมวิทนะครับชื่อว่า Sustaina Organic นะครับจะส่งไปตรงนั้นทั้งหมดนะครับที่เป็นของสดแล้วก็สินค้าที่เป็นแปรรูปนะครับอย่างเช่น มันมีหลายตัวนะครับแต่เป็นตัวดังๆก็จะเป็น เส้นหมี่โมโรฮิยะนะครับ เขาก็จะส่งออกไปทั่วโลกนะครับไปที่อเมริกาที่ญี่ปุ่นนะครับ ตัดห่วงโซ่ระบบกระจายสินค้านะครับเขาก็เปลี่ยนระบบการกระจายสินค้าของเขาจาก วิธีการที่ส่งให้กับคนอื่น กลับมาบริหารจัดการเองนะครับอะไรพวกนี้นะครับสนับสนุนให้ประเทศต่างๆทำเกษตรอินทรีย์ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเขาเอาความรู้ไป ให้กับคนต่างประเทศได้ไปทำต่อนะฮะ บทที่5นะครับเมื่อผู้ผลิตส่งสินค้าถึงผู้บริโภคโดยตรงเป็นยังไง นะครับ เนี่ยเขาก็บอกถึงวิธีการที่เราจะอยู่รอดนะครับแล้วก็ไปต่อได้ สร้างความน่าเชื่อถือในตลาดนะครับ จะยาวไหมเนี่ย <laughs> ผมเล่าอ่านให้จบแล้วกันนะครับร้าน Sustaina Organic Shop and Restaurant นะครับเนี่ย ผมก็ไปมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ด้วย นะฮะที่เราไปวันก่อน นะครับที่สุขุมวิทนะครับร้านเขาก็จะเป็นร้านสินค้า roganic แล้วก็จะมี ร้านอาหารอยู่ชั้น2นะครับ เข้าสู่ยุคที่เกษตรกรต้องจับตาดูแลโลกนะฮะเพราะว่าเขาว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ การปลูกเพื่อผลิตอาหารนะครับแต่มันหมายถึงการที่ ทำให้โลกนี้เนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ก้าวไปต่างประเทศก็ไม่พัฒนาอันนี้จะเป็นเขาจะพูดถึงเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเขาไปยังไงทำไมต้องไปนะครับ เกษตรอินทรีย์เป็นโลกนะครับญี่ปุ่นประเทศเกษตรที่พัฒนาแล้ว อาหารเพื่อสุขภาพและการทำเกษตรอย่างปลอดภัย แปลความสิ้นหวังนะครับเป็นพลังนะฮะ คือกว่าเขาจะสำเร็จได้ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะครับ ต้องยืนหยัดแล้วก็อดทนมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่า5ปีแรกเนี่ยเขาไม่ได้กำไรเลย นะครับแต่สู้ต่อจนประสบความสำเร็จนะครับ เพาะปลูกให้งอกงามตามเกษตรอินทรีย์นะครับการเพาะปลูกโดยใช้กฎธรรมชาติอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจถ้าเราจะทำเกษตรอินทรีย์ นะครับธรรมชาติเป็นยังไง พืชทำงานยังไงธรรมชาติทำงานยังไงนะครับเราจะได้บริหารจัดการถูกนะครับการรับมือกับความเสียหายจากโรคและแมลง เขาก็จะบอกว่าแมลงด้วยนิสัยของแมลงเป็นยังไงนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะเอา อินทรีย์เนี่ย อะไรที่มันเป็นอินทรีย์เนี่ยมากำจัดแมลงได้บ้างนะครับการทำน้ำหมักสมุนไพรสำหรับ จัดการโรคและแมลงเนี่ย ก็จะบอกวิธีการนะครับทำแบบง่ายๆนะครับ การนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพการนำจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาใช้ประโยชน์เนี่ย โอเคมันเยอะไปป่ะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับการทำน้ำ EM สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับน้ำ EM กับการทำปศุสัตว์และการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ EM กับการกำจัดคราบสกปรก การทำปุ๋ยคอกหมักปุ๋ยโบกาชินะฮะและปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ก็จะใช้อยู่3อย่างนะครับในฟาร์มเขาก็จะเป็นปุ๋ยคอกหมักนะฮะหลักๆเขาจะหมักเขาจะทำ ปุ๋ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ๋ยแบบ ของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ ก็จะใช้ ฟางกับขี้วัวนะครับวางซ้อนๆกันเป็นชั้น แล้วก็ราดด้วยน้ำหมัก ราดด้วยน้ำ EM นะครับจะเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ปุ๋ยโบกาชิ โบกาชิจะเป็นปุ๋ยที่ผสมกันระหว่าง ขี้วัวขี้ไก่ นะฮะเป็นปุ๋ยที่คอยเร่งนะฮะการเจริญเติบโตอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับก็จะเป็นน้ำหมักนะฮะต่างๆที่เข้ามาใช้นะครับเช่นน้ำหมักปลา นะที่เข้ามาใช้ ความต้องการของผู้บริโภคในปัจจุบันการคัดเลือกพันธุ์และเมล็ด อันนี้เขาจะพูดถึงการ เลือกพันธุ์นะครับการ ทำเมล็ด นะฮะ การขุดยกร่องการให้น้ำนะฮะการกำจัดวัชพืชฤดูเก็บเกี่ยว สิ่งมีชีวิต ต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับความสมดุลของ ธรรมชาตินะครับกับการทำเกษตรอินทรีย์นะฮะ ก็ที่เอามาแนะนำเล่มนี้เนี่ยครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นไกด์ไลน์สำคัญ ของผมเลยนะฮะที่ทำให้ อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเพราะว่าเราเข้าใจหลักของเกษตรอินทรีย์นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับพอเราเข้าใจเนี่ยเราสามารถที่จะ ควบคุมนะครับบริหารจัดการปัญหาได้นะครับเพราะว่าเราเข้าใจที่มาที่ไปเช่น แมลง มันมายังไงชีวิตของมันเป็นยังไงมันใช้ชีวิตยังไงผมเข้าใจผมก็จัดการได้ พืช ทำไมมันถึงไม่โต มันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเป็นยังไงผมรู้จุดนะครับจากหนังสือเล่มนี้แหละนะฮะก็ทำให้เราไปบริหารจัดการแก้ปัญหาได้ นะครับ โอเค คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวลิงก์ ที่เกี่ยวกับ หนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็เป็น คอร์สนะครับที่เราเข้าไปอันนี้ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์นะแต่มันเป็นเรื่องที่ดีก็เลยมาบอกต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่อยากจะทำเกษตรอินทรีย์นะครับหรือว่าทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วเนี่ยนะฮะให้เพื่อนๆลงทุนอีกนิดนึงนะครับสักหน่อยนะฮะเข้าไปร่วมอบรมได้นะครับกับฟาร์ม Harmony Life Organic นะฮะที่อยู่ที่ นครราชสีมาครับปากช่องเดี๋ยวผมจะแขวนลิงก์ไว้ด้วยนะฮะข้างใต้นะครับให้เพื่อนๆได้ลอง ติดต่อไปดูนะครับเพื่อที่จะไปอบรมนะครับ กับคุณโชกะดูนะครับมันจะได้เขาเรียกว่าอะไร เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับแล้วก็เข้าใจเรื่องการ ทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรนะครับตั้งแต่การผลิต นะฮะการวางแผนการผลิตนะฮะการแปรรูปนะครับการส่งออกการตลาด นะครับทั้งระบบเลยนะครับเขาสอน นะครับได้ประโยชน์ นะครับโอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องที่เอามาเล่าในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีหนังสืออีกหลายเล่มนะครับที่ผมอ่าน แล้วก็มันดีนะครับ มันสามารถที่จะเอามาต่อยอดในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ได้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับอาจจะมาให้ดูเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับใช้เวลาพอสมควรโอเคในตอนหน้านะฮะมีอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับไอ้ก้มสวัสดีครับ